ฮ่าก่อนอื่นต้องขอกราบสิครับท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณกับ ID ของแชมป์ด้วยนะครับ ที่ไม่ใช่โดเนท ส่ง ID มาให้เปิดแคป ผีแดงแรงฤทธิ์อันใหม่นะครับ 30 เม็ดนะครับ จะรวยหรือจะเจ๊งก็ ค่อยว่ากันละกัน เอาเป็นว่าลองชิมลางกันสัก10 เม็ดก่อนไหม ว่ามันจะเป็นยังไง เม็ดแรกไม่เป็นไร เม็ดแรกไม่เป็นไร เม็ดต่อไปไปแล้วไม่สบง กูจะรู้อะไรอะเฮ้ย เอ้า 39M เที่ยวมันก็ไม่ได้ยากหรอก มาละหนึ่ง มาละหนึ่ง พูดนี้ก่อน ไอ้แชมป์ ถ้าเปิดคุ้ม มีของสมนาคุณเปล่าวะ เอออุ้ยมาอีกอันหนึ่ง ฮันแน่ ฮาโลวีนนี้มันดุไง มาสอง <laughs> บอกแล้วอย่าเล่นระบบ อย่าเพิ่งแอคไอชิบหายเพิ่งเปิดไป3อัน อุ้ย เอาอันนี้ของเก่า แต่ของมึงไม่มีราคาออกไปนู้น 2ชิ้นเกือบ 80M กูต้องได้กี่ M วะทั้งหมด เอ๊ะ มันเหมือนจะเอาคืน ท่านเทพเจ้ามังกรครับ ช่วยลูกช้างลูกหลานด้วยครับ มันจะมาส่องแล้วเงียบไม่ได้เนอะ อะไรอะ ลายอะไรอะ ลายเหี้ย มีอะไรกูเปิดเล่นมึงเนี่ย ถ้าเม็ดนี้ไม่ออกเดี๋ยวผมจะไปอันยองอาเซโย ลายอะไรอ่ะ เหี้ยเอ้ยมาคู่กันเลย ไม่หมานไม่หมานไม่หมาน อันยองอาเซโย เอ้ยเทพเจ้ามังกร อันยองอาเซโย นี่ไง เอ้ยอันนี้มันของเก่าไม่ใช่เหรอฟิล์มเนี่ย ไม่ดีใจอะไรของเก่า เอ้ยแชมป์ก็เปลี่ยนใจทันนะ อีก20แคปมึงเอาไปขายนะ เอ๊ะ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 ใช่ปะใช่ปะ นี่ไง นี่ไงเปิด10ได้3แล้วกูมีพาร์ทชั้น2ไงเจอกันในไอดีกูแล้วกัน เปิด10ได้3อ่ะ ป้ายมันเท่าไหร่ป้ายมัน25ป่ะ 105M โดยประมาณเรียกว่า 100M 100M เลย 8.5 อุ้ย เอ้า10แคปแรกกำไร20แคปหลังอะ ไม่พูดแล้วกัน <laughs> แชมป์บอกลีลาอย่ารีบเปิดดิ เอ้มึงซ้อนกันไม่ได้ดิวะมันน่าจะซ้อนกันได้นะ นี่กูเปิดแล้วล่ะอ๋อลืมกดตกลง ตกใจ เฮ้ยอะไรอ่ะ คืออะไรวะเนี่ย ลายเหรอ อะไรวะเนี่ย ได้กี่ชิ้นหนึ่งสองเออแค่สองพอ ไม่ได้เดี๋ยวย้ายแนวฮะ กูได้ย้ายแนว เฮ้ย ชักมีเริ่มมีกลิ่นแล้วนะ โอ้โหแน่นเอียดไอสัตว์เอ้ย โกดังสี่แน่นไหมเนี่ย โอ้โหไอ้แชมป์โกดังมึง กินตุ๊ตุ เฮ้ยแชมป์มึงอย่าพูดอย่างนั้นไอ้เหี้ยใจคอไม่ดีไอ้สัตว์ มึงอย่าหวั่นดิวะ ไอ้ชิบหายช่องยังเต็มอะมึงคิดดูไอ้แชมป์ อันยองเซโย โอ้ยคำสมิดา ใจเย็นๆนะ ถ้าเปิดอย่างนี้มันจะเจ๊งเอานะอุ๊ย ใช่ใช่ไหม ขออะไรก็ได้ที่เป็นผีใหม่ที่ไม่ใช่ลายอ่ะขอแค่นั้นล่ะ ไอ้เหี้ย นั่นแน่ แชมป์ถือว่าเท่าทุน อันไม่เอาโยนร้านเลยเพื่อนอันไหนเอาไปโอ้โห ได้ได้ได้เดี๋ยวอัดคลิปเสร็จไปโยนให้ไอ้แค่นี้อีกแล้วเหรอ ขออนุญาต อยู่อิงอยู่ไหนวะ มาทุกสูตรแล้วอะตอนเนี้ย โอ้โหแล้วเกิดข้างหน้ามังกรพอดีโอ้โห Hello welcome to Dragon Halloween Day นี่เป็นไง Halloween Day Shadow You like speak English You know Thai fight Dragon You know Thai fight เฮ้ยแม็กที่อะไรเนี่ยสีม่วงๆชมพูชมพูเนี่ย คันไซ RS Pink 300ก็ได้อยู่300เอ้าก็ได้เดี๋ยวได้ไปกับป้ายกับล้อ โอเค ที่เหลือคือกำไร เอ้พูดไม่ได้จริงๆคำนี้ เอาป้ายมาดักไว้เอาป้ายมาดักไว้ โอ้เสียงเริ่มหมดไอ้เหี้ยเสียงเริ่มแผ่ว6ช่องไม่พอ กูฝากไว้หน้าไหนบ้างวะเนี่ย เดี๋ยวค่อยไปเปิดดูอีกทีว่าเหลือฝากไว้หน้าไหนบ้าง โอ้ย <coughs> ฮัลโหล ฮัลโหลทีมงาน ทีมงานได้ฟังอยู่ไหม ถ้าทีมงานฟังอยู่ก็ ลองปล่อยเรทให้แอนดูนะเผื่อแบบ เฮ้ยเปิดแล้วแกะออกง่ายว่ะก็คนจะได้มาเปิดกันเยอะๆไง เนี่ยเงินก็เข้าสู่ระบบสู่เรานะเป็นไง แค่ปล่อยเรทให้นี่5 เม็ดเนี่ยไม่ขออะไรมาก2 ชิ้นนะ บอกชาบูเรทหน่อยกูจะชาบูยังไงวะเรท โอ้ยชาบูครับดากอน กับหนึ่งกับสอง กับสาม นี่กูเบนจางครับประดิษฐ์แล้วนะโอ้โห มึงดู ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลทีมงานฮัลโหล ฮัลโหลทีมงาน ยังทันอยู่นะเหลืออีก4 เม็ดนะทีมงานฮัลโหล ทีมงานยังเหลืออีก4เม็ด นะ อย่าให้มีครั้งที่สองนะ เป็นไงทีมงานปล่อยเลทให้ได้แต่ของแพงๆว่ะ ขอบคุณครับ มันต้องอย่างงี้ดิ จุกงัว และแล้วเราก็เดินทางมาถึงทริคสุดท้ายนะครับกับ The Last Kick นะฮะ 3 2 1 จัดไป แสงออร่าสว่างสว่าง ทะเบียนอะไรวะ 666 Devil Man Hour Hollow Hour อะไร Hollow เฮ้ยแต่ป้ายสวยนะเพิ่งเคยเห็นมา30 แคป 4 4 4 4 3 12 12บวก5 17บวกอีก5เท่าไหร่วะเมื่อกี้เท่าไหร่17 32โดยประมาณ 320M อันนี้ถือว่าดีมากๆแน่ งั้นก็ต้องส่งกิฟต์ซับเนี่ยทั้งหมดเลยผี3ตัวเนี่ยให้กู ก่อนอื่นก็ต้องขอ ขอบคุณด้วยนะครับกับ คุณแชมป์นะครับที่ส่ง ID มาให้เรามาสนุกกันในวันนี้นะครับก็ ให้ได้เห็นเลทกันแล้วก็ใครอยากฝากเปิดก็ฝากให้จาก NTS เปิดได้นะครับก็เป็นไง30 แคปได้มา7ชิ้น แล้วชิ้นแพงๆทั้งนั้นเป็นไงลายเลยทีละ 2-3M แอนไม่เปิดหรอกโอ้โหกระดากมือว่ะ นี่แอนเอาให้ผี3ฟิล์ม2ป้าย2โอ้โหนี่แถมได้ล้อนี่อีกอันนึง โอ้โห โอ้ยกลิ่นเงินมันช่างหอมหวานซะเหลือเกิน มึงซื้อร้านใครมาไว้แชมป์ แคปร้านนี้ดีว่ะ ส่วนคลิปนี้ก็ หากมีข้อผิดพลาดประการใดหรือมีคำหยาบคำใดที่คุณไม่ชอบก็ต้องขอกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้มาเที่ยวเร็วยังต้องเพลงให้กับลาเพราะว่า ลาไปก่อนครับท่านผู้ชมบ๊ายบาย